ก่อนอื่นกะกราบขอโทษขออภัย FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เรื่องของทางแม่อุษานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี้กะทางบ่าวแสนเข้าไปหาทางแม่อุษา ทางแม่อุษาเพิ่นกะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถือว่าเดือดเติบเมื่อวานนี้เนาะ เพิ่นกะบ่พอใจเรื่อง FC คอมเมนต์พี่น้องเอ้ยเนาะ คอมเมนต์ว่าให้เพิ่นเว้าว่า เว้าใกล้เคียงคือขออยากได้เงินนำผู้หลักผู้ใหญ่อีกซี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้เฮือนหลังใหญ่หลังงามแล้วกะอยากได้ไปเรื่อยๆ ซี้นะเนาะ ก็เลยเกิดให้ความทางแม่อุษาเพิ่นบ่พอใจเนาะ ที่ผ่านมาเรื่องคอมเมนต์นี่มีมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งคอมเมนต์ดี และก็ทั้งคอมเมนต์บ่ดีเนาะ แต่ว่าไปโฟกัสตรงที่คอมเมนต์บ่ดีแค่อันเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวแสนเองก็บ่คิดบ่ฝันว่าทางแม่อุษาเพิ่นสิเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ผ่านมาทางบ่าวแสนได้เฮือนได้ซาน รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่มาโดยตลอดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ต้อนรับ เวลาบ่าวแสนไปต้อนรับดีมาโดยตลอดเนาะ บ่ได้เคยว่านั่นว่านี่ให้กับทางบ่าวแสนจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ มีคอมเมนต์เฮ็ดให้เพิ่นบ่พอใจพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่อยากออกคลิปเมื่อวานนี้เนาะ ทางบ่าวแสนเข้าไปแล้วก็ โอ้ยเนาะ ตกใจเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานมาให้จนแล้วจนทั่ว มาตัดปัญหาเนาะ บาดหนึ่งบาดเดียวว่าบ่อยากออกคลิปว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวแสนเองก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นเขียนมาในแบบใดแน่เนาะ เพราะว่าคอมเมนต์ตัวนั้นน่ะบ่ได้อยู่ในช่องบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวแสนเองก็บ่ได้อ่านว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าในคอมเมนต์ของบ่าวแสนน่ะ มันก็มีทั่วไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องเฮาเฮ็ดคลิปเนาะ ก็ดีแล้วเนาะ ที่ว่าเฮาไปถ่ายนั่นถ่ายนี่ หรือว่าไปหาหลายๆ ครอบครัว มีทั้งให้กำลังใจ และก็ติเตือนหลายอย่างหลายแนวเนาะ ติเตือนนั่นนี่ แนวใดมันบ่ดี เฮาก็เอามาปรับปรุงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางบ่าวแสนเองก็บ่ได้ติ บ่ได้ว่าเรื่องคอมเมนต์เนาะ ทาง FC เพิ่นสิเม้นมาแบบใดก็รับได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ คือทางตัวบ่าวแสนเองเนาะ ก็โหลดมาหลายอย่างหลายแนวแล้วพี่น้องเนาะ เรื่อง FC เพิ่นเขียนมา มีทั้งให้กำลังใจ มีทั้งติเตือน มีทั้งตำหนิอิหยังหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เฮาเฮ็ดในสายนี้ เฮาก็ต้องรับคอมเมนต์นี้ให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิทางไหนเขียนมาแบบใดก็ตาม สิแฮงหรือสิค่อยก็ต้องรับให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็ดีแล้วเนาะ เพิ่นก็ได้ติเตือนเฮาว่าอันใดมันดีบ่ดี เฮาก็สิได้เอามาปรับปรุงตัวเองพี่น้องเอ้ยเนาะ คือเรื่องคอมเมนต์อันนี้เนาะ อ้าว พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดออกแฮงๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฟ้าแจ้งจ่างป่างพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากฝนฟ้าก็ตกลงมาหลายมื้อหลายวันพี่น้องเอ้ยเนาะ ถนนหนทางก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเนาะ เละตุ้มเป๊ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ อยากให้เพิ่นแลดจักอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเอ้ย พอไปมาสะดวกสบายเนาะ ในการสัญจรไปมาทางใดกะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเข้าบ้านบ่าวแสนแฮงคักพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา มื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่ทางไปบ้านน้องดาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงปลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ทางบ่าวแสนสิมาเว้าเรื่องทางแม่อุษาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวแสนแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางบ่าวแสนแหน่ ให้ได้ฮอดแสนซับสไครบ์ไวๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ยอดผู้ติดตามตอนนี้ก็ยังอืดขนาดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ให้ฮอดแสนซับสไครบ์ไวๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากพี่ฝากน้องแหน่เนาะ เป็นกำลังใจทางบ่าวแสนพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเนาะ ก่อนอื่นกะกราบขอโทษขออภัย FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เรื่องของทางแม่อุษานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี้กะทางบ่าวแสนเข้าไปหาทางแม่อุษา ทางแม่อุษาเพิ่นกะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถือว่าเดือดเติบเมื่อวานนี้เนาะ เพิ่นกะบ่พอใจเรื่อง FC คอมเมนต์พี่น้องเอ้ยเนาะ คอมเมนต์ว่าให้เพิ่นเว้าว่า เว้าใกล้เคียงคือขออยากได้เงินนำผู้หลักผู้ใหญ่อีกซี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้เฮือนหลังใหญ่หลังงามแล้วกะอยากได้ไปเรื่อยๆ ซี้นะเนาะ ก็เลยเกิดให้ความทางแม่อุษาเพิ่นบ่พอใจเนาะ ที่ผ่านมาเรื่องคอมเมนต์นี่มีมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งคอมเมนต์ดี และก็ทั้งคอมเมนต์บ่ดีเนาะ แต่ว่าไปโฟกัสตรงที่คอมเมนต์บ่ดีแค่อันเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวแสนเองก็บ่คิดบ่ฝันว่าทางแม่อุษาเพิ่นสิเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ผ่านมาทางบ่าวแสนได้เฮือนได้ซาน รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่มาโดยตลอดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ต้อนรับ เวลาบ่าวแสนไปต้อนรับดีมาโดยตลอดเนาะ บ่ได้เคยว่านั่นว่านี่ให้กับทางบ่าวแสนจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ คือซุมื้อนี้เพิ่นกะยังโอเคคือเก่าแหละกับบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า มีคอมเมนต์เฮ็ดให้เพิ่นบ่พอใจพี่น้องเนาะแล้วก็บ่อยากออกคลิปเมื่อวานนี่เนาะทางบ่แสนเข้าไปแล้วก็โอ้ยเนาะตกใจเลยพี่น้องเอ้ย เนาะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานมาให้จนแล้วจนทั่ว มาตัดปัญหาเนาะ บัดหนึ่งบัดเดียวว่าบ่อยากออกคลิปว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ตามที่ว่าถามทางเพิ่นว่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อคือเรื่องคอมเมนต์นี่ทางบ่แสนเองก็บ่ฮู้เนาะว่า เพิ่นเขียนมาในแบบใดแน่เนาะเพราะว่าคอมเมนต์ตัวนั้นน่ะ บ่ได้อยู่ในช่องบ่แสนพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนเองก็บ่ได้อ่าน ว่าเป็นจั่งใดแต่ว่าในคอมเมนต์ของบ่แสนน่ะ มันก็มีทั่วไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องเฮาเฮ็ดคลิปเนาะ ก็ดีแล้วเนาะที่ว่าเฮาไปถ่ายนั่นถ่ายนี่หรือว่าไปหาหลายๆครอบครัว มีทั้งให้กำลังใจ และก็ติเตือน หลายอย่างหลายแนวเนาะติเตือนนั่นนี่แนวใดมันบ่ดีเฮาก็เอามาปรับปรุงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางบ่แสนเองก็บ่ได้ติบ่ได้ว่าเรื่องคอมเมนต์เนาะ ทาง FC เพิ่นสิเม้นมาแบบใดก็รับได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะคือทางตัวบ่แสนเองเนาะ ก็โหลดมาหลายอย่างหลายแนวแล้วพี่น้องเนาะเรื่อง FC เพิ่นเขียนมามีทั้งให้กำลังใจมีทั้งติเตือนมีทั้ง ตำหนิอิหยังหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเนาะแต่เฮาเฮ็ดในสายนี้เฮาก็ต้อง รับคอมเมนต์นี้ให้ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิทางไหนเขียนมาแบบใดก็ตามสิแรงหรือสิค่อยก็ ต้องรับให้ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ก็ดีแล้วเนาะเพิ่นก็ได้ติเตือนเฮาว่าอันใดมันดีบ่ดีเฮาก็สิได้เอามาปรับปรุงตัวเองพี่น้องเอ้ยเนาะคือเรื่องคอมเมนต์อันนี้เนาะอันนี้สิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์แล้วก็ทางแม่อุษานำพร้อมแน่พี่น้องเอ้ยทางบ่แสนก็ กราบขอโทษขออภัย FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะที่ว่าผิดหวังในตัวของแม่อุษา ทางบ่แสนก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมานี่เพิ่นบ่เคยออกอาการให้บ่แสนเห็นแบบนั้นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ช่วยมาโดยตลอด บัดนี้เพิ่นก็หากคือทางแม่เพิ่นเมื่อวานนี่ก็ คือความเพิ่นอยากให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เว้าออกมาเบิดเมื่อวานนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าออกมาเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะว่าเพิ่นน่ะเพิ่นเราบ่ได้ขอเราว่านะสิมาเว้าให้ข้อยจั่งใดว่าข้อยขอนั่นขอนี่อะนะเราว่า เราบ่พอใจเนาะ ก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยคือ มีผู้ หวังดีและบ่หวังดีพี่น้องเอ้ยเนาะ บางเทื่ออาจจะมีผู้อิจฉา เราก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า เห็นเราได้หลายแล้วแล้วก็ มาเว้านั่นนี่แล้วก็ หลายคนเนาะมาเว้าให้เป่าหูบ่หรือว่านั่นนี่บ่เราก็สิอยากให้ไปนำกันเลยสินะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลย ตามที่เห็นเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ บ่แซนไปถ่ายเพิ่นก็เรื่องคอมเมนต์นี่ก็มีมาโดยตลอดเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็คือจั่งบ่ได้ว่าแนวใดซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ คือในช่วงนี้บัดลาวมาอยู่บ้านโพนสิมนี่บัด เพิ่นก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่คู่ หรือว่าคนรู้จักกันเนาะ เว้าสู่ฟังนั่นนี่แหน่ อ่านสู่ฟัง ก็ไปอ่านตัวที่ว่าเพิ่นเขียนมาให้ใส่หั้น ตัวมันบ่ดีหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปอ่านแต่ตัวนั้น คันตัวมันดีก็มีคอมเมนต์นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นบัดบ่ได้อ่านสู่ฟังบัดนี้นะเนาะ เรื่องคอมเมนต์บางเทื่อมี 100 คอมเมนต์ มีคอมเมนต์ติแค่คอมเมนต์เดียว เฮาสิไปอคติกับคอมเมนต์เดียวนั่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาต้องคิดเห็นอีกคน อีกคอมเมนต์ อีก 99 คอมเมนต์นั่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาต้องให้ความเคารพเพิ่นอีก เฮาสิไปถือสาคอมเมนต์เดียวนั่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ กะแนะนำทางแม่เพิ่นหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวอยู่เมื่อวานนี้นะเนาะ แต่ว่าเรื่องการไปถ่ายคลิปทางแม่อุษาต่อไปนี่กะ ทางบ่แซนกะยังบ่แน่ใจคือกันเนาะ กะบ่ได้เว้าว่าสิบ่ไปถ่ายลาวจักเทื่อเนาะ อันนี้กะแล้วล้วนแล้วแต่ตามสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่ามีโอกาสเฮาก็จั่งสิถามไถ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาจั่งเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ คันว่าบ่แซนสิเว้าว่า สิบ่ไปถ่ายลาวแล้วบัดนี้หั้นนะ ย้านว่าลาวบ่สบายใจนั่นนี่ เฮาก็เว้าบ่ได้ เฮาก็สิบอก FC บ่ได้ว่าสิตัดปัญหาว่าบ่ถ่ายลาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กะช่วงระยะเวลานี้เฮาก็เบิ่งสภาพตามสภาพก่อนเนาะ ว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าทางแม่เพิ่นก็คุยกันเข้าใจแล้วล่ะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็ว่าให้ทางบ่แสนถ่ายคลิปปกติหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คือเพิ่นน่ะบ่สบายใจพี่น้องเอ้ย บ่สบายใจเรื่องที่ว่า ถ้าว่ามียูทูบเบอร์ไปถ่ายนั่นนี่แล้วก็สิมีผู้ที่ว่าเขียนให้เพิ่นน่ะนะ เว้าให้เพิ่นน่ะ มาอีก เห็นอีก แล้วก็สิเขียนให้อีกซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นย้านตัวนี้พี่น้องเอ้ย ทางแม่อุษาเพิ่นว่านี่นะ ตามที่ว่าบ่แสนฟังเพิ่นเว้าเมื่อวานนี่เนาะ ทาง FC เพิ่นกะหลายท่านเพิ่นกะผู้ใดที่เพิ่นติดตามมาโดยตลอดเนาะ เห็นทางแม่อุษา คือเท่าที่บ่แสนไปหาไปมาหาทางแม่อุษามาโดยตลอดนี่ เพิ่นกะ คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ย ทางแม่อุษาลาวก็เป็นคนดุคนหมั่นมาโดยตลอด ขยันแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาวก็สู้ชนชีวิตมาคือกัน เรื่องทำมาหาอยู่หากิน หรือว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เผาถ่งเผาถ่านของลาวนั่น ลาวก็เฮ็ดมาโดยตลอด ลาวก็สู้มาโดยตลอดอยู่ เรื่องเวียกเรื่องงานนี่ลาวโอเคเนาะ ลาวโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า <laughs> มีเมื่อวานนี่แหละเพิ่นอยากฮ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางบ่แสนเองก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ เนาะเท่าที่ไปมาแต่ตั้งแต่เฮ็ดเรือนแล้วนะเห็นเมื่อวานนี้เราอยากฮ้ายแล้วก็เว้าออกมาหั้นนะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยังเนาะ หลายท่านก็โอ้ยว่าเป็นเสี่ยวกันกับอัน ยายเพ็ญว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือกันนั่นแหละว่าซั่นนะ โอ้หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยเนาะคือคอมเมนต์เมื่อวานนี้ก็แฮ่งหลายแฮ่งหลายแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ คันสิไปไล่คันว่าไล่อ่านเบิ่งแต่ละก็มีทั้งติชมแล้วก็มีทั้ง นั่นนี่ก็หลายอย่างหลายแนวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาก็บ่เก็บมา คิดบ่เก็บมาใส่ใจอันใดที่มันดีเราก็เก็บไว้อันใดที่มันบ่ดีเราก็มาปรับปรุงพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แม่นว่าสิให้มาอยากร้ายเครียดที่ โอ้ยบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็มันดีแล้วที่ว่าเราเอาคลิปลงไปแล้วก็มีทั้ง หลายผู้หลายคนให้ความสนใจให้ความ ใส่ใจ กับ ตัวเราเองแล้วก็กับผู้บุคคลคนนั้นหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ดีแล้วที่ว่าเพิ่นให้ความ ใส่ใจขนาดนั้นมีหยังเพิ่นก็แนะนำติเตือน พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็คือเว้าหั้นแหละ ก็มื้อนี้สำหรับที่ว่าออกมามื้อนี้ก็ มาอธิบายหรือว่า ชี้แจงเนาะทาง FC ให้เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ คือเมื่อวานนี้ก็ถ้าว่าคำใดที่ว่า มันบ่สุภาพหรือว่าบ่สมมาพาควรเนาะทางบ่แสนก็ กราบขอโทษขออภัยทาง FC หลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะ คือทางแม่อุษาเพิ่นนี่ก็ <sighs> เนาะจักสิเว้าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เพราะว่าคือเวียกในเรือนเพิ่นตอนนี้ก็ ยังอยู่ใดพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็ แท็งน้ำเพิ่นหั้นบัดนี้ วางแบบว่าสิเฮ็ดแท็งน้ำ วางแท็งน้ำให้เพิ่น เนาะวางแท็งน้ำให้เพิ่นแล้วก็ กับป้ายรถหั้นเนาะคันว่าป้ายรถมานี่ก็ บ่แสนก็สิได้เอาไปให้เพิ่นอีกยังสองอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะเวียกอยู่ตอนนี้อะนะ ก็หั้นก็คือว่าเบิดสองเวียกนี่ก็คันคือป้ายรถนี่ก็ คันว่าสิให้เลามาเอาเองก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็สิยาก เลาอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเบอร์โทร ซื้อรถซื้อลางก็แม่นใช้เบอร์โทรบ่แสนแล้วก็เวลานั้นนี่เพิ่นก็สิส่งผ่านบ่แสนแล้วก็เอาบ่แสนสิเอาไปให้เลาซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอกก็บ่ได้ร้ายได้เครียดกันหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะคือแบบว่า ทางเราเห็นแม่อุษาเพิ่นบ่สบายใจ ในการที่ว่าเราไปถ่ายคลิปเพิ่นเราก็ผู้เราไปเราก็บ่สบายใจอีกเดะพี่น้องมันต้องแบบว่าพร้อมกันทั้งสองก้ำสองฝ่ายเวลาเราไปถ่ายเพิ่นก็เพิ่นเต็มใจให้เราถ่ายเราก็ ผลงานหรือว่าเราถ่ายออกมามันก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าต่างคนต่างบ่พอใจกันมันก็ ถ่ายมันก็ไปก็ มันก็สิออกมาบ่ดีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องของทางแม่อุษานี่เป็นจั่งใดก็จะรอติดตามเบิ่งนำกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง FC เพิ่นก็ว่าหลายท่านเพิ่นก็ว่า โอ้ บ่แสน บ่ต้องไปถ่ายแล้วดอกเนาะ ได้แล้ว พอมีเฮือนมีซานแล้ว ลืมว่าซั่นนะ อันนี้ก็หลายหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ คอมเมนต์ตั้งแต่บ่าวแสนเฮ็ด YouTube มานี่ คอมเมนต์ก็บ่ได้ค่อยหลายปานใดเด้พี่น้อง มีแต่อย่างหลายสุดก็มีแต่ 200-300 พี่น้องเนาะ คือคลิปแม่อุษาเมื่อวานนี่น่ะ ก็มีคอมเมนต์นี่มาเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ 700 กว่าพี่น้องเนาะ คอมเมนต์เมื่อวานนี่ก็มีทั้งติชม แล้วก็มีทั้งให้กำลังใจ ก็หลายอย่างหลายแนวเนาะ พี่น้องเอ้ย ก็สิลงไปทางนั้นอยู่มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย สิลงไปอัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งซานของทางน้องเตี้ยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิเป็นจั่งใด น้องเตี้ยเพิ่นก็มื้อนี้ก็บ่ได้เข้าโรงเรียนคาบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าก็เป็นสียีๆ แหน่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะมันเหลื่อมตาเนาะ ออกมาเว้าเรื่องนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องของทางแม่อุษาเนาะ ที่ผ่านมาผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เห็นว่าทางแม่อุษานี่เพิ่นเป็นคนดุคนหมั่นเนาะ แล้วก็ข้อดีของลาวก็หลายอย่างอยู่แม่อุษาก็พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าลาวมาเสียแค่ลาวรับคำติชมของ FC บ่ได้ซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ลาวคือมาอคติคักแท้ว่าซั่นนะ เมื่อวานนี่ แต่เก่าลาวก็คือบ่ได้เป็นแนวนี้ <laughs> เรื่องคอมเมนต์นี่ก็ โอ้ย ที่ผ่านมามันก็หลายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่ลาวเริ่มที่ ลาวเริ่มว่าอยากขายที่โตที่ว่าบ่เตียงซื้อให้หั้นนะ ตอนนั้นก็บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ คันคือว่าไปซาคอมเมนต์นี่ ทางแม่อุษาลาวย้านลาวบ่ได้เฮือนมาฮอดเท่าปานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คันคือว่าลาวไปซาตั้งแต่ตอนเริ่มลาวอยู่พุ้นน่ะนะ อันนี้บ่แสนเว้าความจริงเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ คันคือว่าลาว อันนี้ว่าลาวมาซาตอนที่ว่าเฮือนซานแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยทางแม่ยายตาหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ที่ผ่านมาทางแม่อุษาเพิ่นก็ ข้อดีเพิ่นก็ดีมาโดยตลอดมา ลาวแค่รับบ่ได้เรื่องคอมเมนต์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่แสนก็อธิบาย แล้วก็แนะนำเนาะ เพิ่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เรื่องคอมเมนต์น่ะอย่าไปถือสา เพิ่นเขียนมาแนวใดก็อย่าเนาะ ก็อย่าเพิ่นน่ะนะ ถ้าว่าเฮาเอาคลิปลงไปบ่มีคนเบิ่ง บ่มีคนติ บ่มีคนชม ทางแม่อุษาเพิ่นก็อาจสิบ่ได้เฮือนก็ได้พี่น้องเนาะ เพราะว่า FC เพิ่น FC ก็ล้วนแล้วแต่ FC เพิ่นช่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้เครื่องได้ของมานำเฮือนนำซานก็ล้วนแล้วแต่ FC เพิ่นช่อยเข้ามาเนาะ พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มี FC ก็ ทางแม่อุษาเพิ่นก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อาจจะบ่ได้มาขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย ก็ย้อนว่าเราเอาลงไป หลายๆคู่หลายคนเพิ่นก็เบิ่งบ่ชมหั้นแหละพี่น้องเอ้ย คือทางแม่อุษา คือว่าเลาห้ามตั้งแต่ตอนเริ่มเข้าไปหาเลา ว่าเลาบ่ให้ถ่ายคลิป เลารับเรื่องคอมเมนต์บ่ได้นี่ก็แฮ่งแล้วมาเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องคอมเมนต์เราจะไปถือสาพี่น้องเอ้ยเนาะ คือทางบ่แสนนี่รับได้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ คือโตบ่แสนเองหั้นนะ ทาง FC เพิ่นเขียนหยังมาก็มีแต่ขอบใจเพิ่นอีกซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าเพิ่นคอยเบิ่งคอยชม อันใดที่มันบ่ดีเพิ่นก็บอก เพิ่นก็แนะนำเนาะ ก็มันดีแล้วพี่น้องเอ้ย ใครกลัวบ่มีผู้บอก บ่มีผู้แนะนำ จักเฮ็ดผิดเฮ็ดถูก จักเฮ็ดดีบ่ดีโลด เฮ็ดไปแต่ตัวเองว่างๆ ไปแต่ตามใจตัวเองว่างๆ ก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันถ้าว่ามี เฮาเฮ็ดไปแนวที่ผิดปึ๊บนี่ มีเพิ่นเขียนมาตำหนิเฮาแล้ว เฮาก็ปรับปรุงแก้ไข มันก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าสิบ่ให้มีคอมเมนต์มาเลยนี่ มันเป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเป็นไปบ่ได้ต้องมีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ฝากทางแม่อุษาเพิ่นนำอยู่เนาะ ว่าบ่ให้ถือสาเด้อแม่เด้อ บัดนี้ก็ปกติคือเก่าหั้นแหละว่านะ ฮักแพงกันคือเก่า บ่ให้ฮ้ายให้เครียดกันได้พี่น้อง วันเว้ากับเพิ่นเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊าโธ่ วานนี้ลาวจนสั่นพู้นใดพี่น้องเอ้ย เบิ่งลักษณะท่าทางลาวนี่แบบสั่นตาแดง คงสิแบบ ป๊าโธ่ <laughs> อยากฮ้ายเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากฮ้ายแฮงเมื่อวานนี้ จั่งว่า โอ้ แล้วก็ลาวก็หลังจากที่ว่าแสนจบคลิปนั้นไปก็เพิ่นก็ถือว่าเบิดแล้วบัดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนคิดหลาย เพิ่นเว้านะ ได้ยินแล้วมันบ่สบายใจ คิดนั่นนี่นะ คิดหลายว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นคนคิดหลายว่าซั่น <laughs> ได้ยินแล้วมันบ่สบายใจเพิ่นว่านะ จักสิเว้าให้แม่หยัง แม่บ่ได้ขอว่าซั่นนะ กะโอ้ย จั่งแม่นเนาะ จั่งแม่นเจ้าอันโฟกัสคักเนาะว่า เพราะบอกเพิ่นเมื่อวานนี้ แนะนำหลายหลายอย่าง บอกให้เพิ่นเข้าใจพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาต้องคิดเห็นอนาคตของลูกนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าต่อไปเนาะ ถ้าว่าบ่มีผู้ใดไปถ่ายคลิป บ่มีผู้ใดไปหา ต่อไปก็เรื่องการใช้ชีวิตประจำวันลาวนี่ก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ คือตอนนี้เฮาก็ยังไปหาเพิ่นอยู่หั้นนะ แต่ว่าเรื่องทำมาค้าขายแนวอื่นนั่นนี่ บ่ว่าเฮา เรื่องดำเนินชีวิต ดำรงชีวิตเพิ่นต่อไปนี่ เฮาก็บ่ฮู้ว่าลาวสิเป็นจั่งใดนะ คันว่าเพิ่นต่อไปเพิ่นมีวิธีทำมาค้าขาย หรือว่าหาเงินหาคำเลี้ยงเพิ่นโตเพิ่นได้ เฮาก็ดีใจนำพี่น้องเนาะ คือความจริงแล้วน่ะ ทางแต่ละครอบครัวนี่ ทางท่านผู้ใหญ่เพิ่นอยากเห็น สิ่งสำคัญที่สุดนี่คือ ครอบครัวใดที่เฮาช่วยเข้าไปแล้วนี่ ถ้าว่ามีการพัฒนาต่อยอดไปเองได้นี่ เพิ่นดีอกดีใจแล้วก็ภูมิใจพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าเฮาดึงเพิ่นขึ้นมาแล้วนี่ เพิ่นสามารถต่อยอดไปได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ชีวิตเพิ่นก็ดีขึ้นไปเองซี้นะ โอ้ย แต่แม่นเพิ่นภูมิใจที่สุดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะ เพิ่นสิภูมิใจที่สุดเลย เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นบ่มีหยัง แล้วเพิ่นเข้ามาช่วยแล้วเห็นการพัฒนา การได้การมีเพิ่นไปมื้อหน้านะ โอ้ เพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แม่นว่าสิช่วยแล้วแบบยังจมปักอยู่จุดเก่า ถ้าแต่ให้ผู้มาช่วยก็ มันก็เป็นไปบ่ได้อีกบัดนี้พี่น้อง ต้องได้ดิ้นรนไปเนาะ อันนี้ก็อยากมาเว้าอธิบายสู่ฟังพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทางบ่าวแสนเองก็สิบ่เว้าหลายเนาะ เว้าไปหลายจักหน่อย FC สิเขียนมาติลาวอีกแล้ว จักหน่อยลาวสิอยากฮ้ายอีกแล้ว <laughs> อันนี้ก็มาขอโทษขออภัย FC ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเบิดทุกท่านเนาะ ที่ให้การติดตาม และก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวแสนคือเก่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แม่นว่ามีเรื่องราวนั้นให้เครียดกันแบบว่าทางนี่แหละบ่เข้ามาเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ย้านคือกันแหละบ่าวแสนกับพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อเนาะ เป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาละพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย ก่อนอื่นหมดก็ทางบ่าวแสนขอโทษขออภัย FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันใหม่เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ